โจทย์ข้อนี้นะครับ ดำเป็นฝ่ายได้เดินก่อนครับ วิเคราะห์สถานการณ์นะครับ ดำ เอ่อ ห้าเม็ดนะครับ ที่ถูกล้อมอยู่นะ นั่นก็คือ ห้า เม็ดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มีลมหายใจอยู่แค่ สาม ลมหายใจเท่านั้นเอง คราวนี้เราต้องสู้กับกลุ่มไหนครับ ก็คือสู้กับขาวสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับ ขาวสามเหลี่ยมตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่ ลมหายใจ เราจะเห็นว่า ดำลมหายใจมากน้อยกว่าขาวนะครับ จำเป็นที่จะต้องหาหมากเด็ดนะครับ ในการที่จะทำให้ขาวเนี่ยลดลมหายใจตัวเอง หรือเพิ่มลมหายใจให้กับ ดำนะครับ ต้องเป็นทางใดทางหนึ่งเท่านั้นนะ คราวนี้ดำจะมีวิธีไหนครับ ในการที่จะสามารถพลิกวิกฤตตรงนี้ออกมาได้ ใครตอบตรงนี้นะครับ อัตริ ขาวเชื่อม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าประสบความสำเร็จไหมครับ เบียดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนลมหายใจเพิ่มนะ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ รูปนี้ดำจำเป็นที่จะต้องเปิดโคะเท่านั้นนะ ซึ่งขาวก็ได้กินก่อนนะครับ โคะเนี่ยมัน ห้าสิบห้าสิบ ครับ ซึ่ง ยิ่งขาวได้กินก่อนแปลว่าดำต้องไปเป็นฝ่ายหาข้อต่อรองก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มัน ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆอ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นวิธีสุดท้ายนะครับในการเล่นโคะ ในรูปตรงนี้นะครับ ดำไม่ดีครับ เพราะว่ายังมีวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้ครับ มีใครคิดออกไหมครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ รูปนี้ใช้วิธีการโยนให้กินนะครับ เป็นการใช้ท่าโทรอินนะครับ โยนเข้าไป ขาวกิน ดำต่อลงครับ ขาว เบียดที่ขาวสี่ ตรงนี้ระวังให้ดีนะ ถ้าเดินพลาดนี้จบเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ระวังให้ดีเนี่ย สิ่งที่เรามักจะเจอก็คือเรามักจะปิดลมหายใจจากข้างนอกใช่ไหมครับ อย่างนี้ขาวก็จะเชื่อม พอเชื่อมเสร็จเนี่ย ดำปิดที่ดำเจ็ด ขาวก็จะเชื่อมนะครับ ตอนนี้เป็นการไล่ลมหายใจกันแล้วนะ โอเคครับ ดำอัตริ ดูเหมือนว่าดำเนี่ยจะได้กินขาวก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามาดูรูปจุดจบก่อนนะครับ รูปนี้ดำกิน แต่ขาวก็อัตริคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดำก็ตายเหมือนเดิมนะ ท่านี้เป็นท่าถอดถุงเท้านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดำเดินไม่ระวัง ดำก็จะถูกจับกินเหมือนเดิมนะ คราวนี้เฉลยแล้วนะครับ ดำโยนให้กินก่อนครับ เพื่อที่จะทำให้เขาลดลมหายใจตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยต่อลง รูปตรงนี้ ขาวเบียดนะครับ ดำอัตริไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มีอยู่แค่สองลมนะครับ ก็ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ การ โยนให้กินนะครับ หรือถ้าโทอินนะครับ อีกทีหนึ่ง พอเขากินมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เม็ดตรงนี้ ต้องต่อลงที่เจ็ดเท่านั้นนะ ไปเดินตรงอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าไปเดินที่อื่นเดี๋ยวเขาจะเดินที่เจ็ดแทนแล้วเราต้องมานั่งเล่นโคกันนะครับ พอเราเดินที่นี่ตรงนี้ต่อลงมาที่เจ็ดตรงนี้การไล่ลมก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เหตุผลเพราะว่าขาวเนี่ยไม่สามารถอัตริ จากทางด้านขวาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าอัตริมาก็โดนกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องกินจากทางด้านซ้าย แต่ถ้ากินจากทางด้านซ้ายเนี่ยขาวก็ต้องเชื่อมก่อน ดำก็จะปิดลมหายใจนะครับ ตอนนี้เป็นการไล่ลมหายใจกันละ ดำอัตริ ถ้าเกิดขาวอัตริดำ ดำก็กินครับ อย่างนี้ก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ครับ เรารู้ท่าจับกินแล้วนะครับ แต่ว่าต้องระวังในการเดินทุกฝีก้าวด้วยนะครับ ท่านี้ยากไหมครับ โอเคครับ ก็ วันนี้มีโจทย์มาฝากเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ